ปาดพี่น้องพี่น้องเบิ่ง ในป่าไผ่ในป่าไผ่ นี่นะครับ ปาดเป็นแพเป็นแพอยู่บัดนี้เอา
ปลาบ่ขึ้นไป
มาลุ้นกันเด้อพี่น้องว่าสิเข้าบ่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องเพิ่นยกสะดุ้งครับผมไปไปไป มาเอ้า โอ้ มันใกล้ๆไหม
ไปยังอีกอยู่
นี่ละจอดนี่ละพุ่นนะ จอดข้างหน้าไปบ่ได้เลยเด้ ทันเลยเด้ ป้าดพี่น้องเข้าไปในป่าไผ่พี่หมุนเข้ามาอยู่ในป่าไผ่ เอา พากันเข้ามาประมาณน่าจะ2 โลพุ่นแหละนี่ พาเขาไปเบิ่งครับไอ้น้องม่อนครับ ยกปูนฟังมุนกับมีนี่พี่น้องเดี๋ยว พาไปเบิ่งว่า มัน ถือจังใดแต่ว่าเพิ่นเขามันยกอยู่ในป่านี่พี่น้อง ยกอยู่ในป่าครับพี่น้องยกยอในป่า ป๊าดพี่น้องมาเบิ่ง อุ้ยอยากมีซุ่มเด้นี่แหมพี่น้อง เฮ้ย ป๊าด มึงพี่น้อง อุ้ยพูดแล้วครับผม เป็นแพเป็นแพอยู่ในกอไผ่ครับผม ป๊าดโธ่เอ้า ป๊าดโธ่ มันเป็นคลองหรือเป็นอีหยังจังไดนี่คือมีแต่
ห้วย
ฮะ
เดิน
เป็นเดิน
แม่น
ยกอยู่เดินบ่
นี่เป็นห้วยนี่
อุ้ย บ่เคยเห็นพี่น้องเพิ่นมายกแบบจังไดล่ะฮะ อยู่ในป่าไผ่นี่พี่น้องในป่าไผ่ครับผม เอา นี่นะครับ ยกจังไดถือจังได เอาสะดุ้งน้อยๆเข้าบ่ จังหวะแรกไปเลยเอา ลุ้นกันป๊าดมีแต่ตัวใหญ่พร้อม เอา ป๊าดโธ่ นี่แม่นจากมีซุ่มเด้
เป็นหลาย
ผู้ใดเอาซุ่มมันบ่เนาะ <laughs> เอา บรรยากาศครับยกย่อครับพี่น้องมันเป็นห้วยอย่างน้อยนี่ฮะ
ปลากด
ห้วยปลากด
แต่มีปลาขาว
โอ้แต่ว่าปลาที่ได้เป็นปลาขาวด้วยพี่น้องไม่เป็นปลากดครับ <laughs> ซื้อห้วยปลากดว่าซั่นว่า โอ้มันเลียนขึ้นมาจังซี่เนาะ เอาพี่น้องเบิ่งกันอุ้ยโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว อ๋อ ปลาตัวพุ่นน่ะ มีบาดฟ้าวบ่ล่ะ
บ่
มื้อแลงมันสิบ่ถือดีปานหยังบ่นี่ยามคืนเนาะ เป็นตะผู้อู้ยพี่น้องเอ้ยอยู่ข้างหลังนี่ อุ้ยไปหาซุ่มมาสักโซ่นี่นะผู้ใดมีซุ่ม ที่ถือดี
คือเมื่อสองเทื่อนี่
เด้ นี่ซุ่มมาสักเอานี่
เส้นผุนแห้งหลาย
นั่งว่าเต็มอยู่แม่นเป็นปื้นปื้นปื้นอยู่พุ่นนะจังนี้ เต็มกอไผ่อยู่เด้อพี่น้องพุ่นล่ะครับผม มีแต่ปลาครับมีแต่ปลาเอายกแล้ว โดดโดดโดด อุ้ยเขาดีครับพี่น้อง ปลาขาวปลาขาวกุ้มตัวน่ะ
อืม
เป็นปลาขาวกุ้มครับพี่น้องปลาขาวกุ้มปลาขาวสอย ปลาคุยล่ามอุ้ยห่วงพร้อมพุ่นนะ
อ้อ
ปลา มันเป็นห่วยแบบใดก็บ่รู้เด้อพี่น้องแต่ว่ามันก็จะเป็น
มันเป็นเดินหม้องนี้ห้วยก็ลงมานี่
โอ้นี่บ่เป็นคลองลงมานี่บัด
น้ำไหลตามแม่น
โอ้โกนห้วยสิอยู่หม้องนี้ติ
แม่นอยู่นี่
โอ้บ่ใหญ่ห้วยบ่ใหญ่เนาะ หม้องแคบหม้องกว้าง แล้วมันไหลลงไปใส่นี่น้ำ
ไหลลงไปพู้นทางใต้เขื่อน
โอ้ลงไปเขื่อน เอา เป็นห้วยปรากฏพี่น้องบ้านหินงม ทาง น่าจะขึ้นอำเภอสางค่อมเนาะ แม่นบ่
แม่นครับ
อำเภอสางค่อมพี่น้องทางอุดรครับมื้อนี้ หมุนป่าหมุนดงมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับบรรยากาศยกย่อท่ามกลางป่าไผ่ก่อไผ่เต็มเลยเด้อพี่น้อง นี่ครับ หมุนเข้ามา ถ้ายางมาประมาณ2 กิโลกว่าครับ ประมาณ2 กิโลพอดี มีมอไซค์มานำเพิ่นครับพี่น้อง <laughs>
บอกเขาไปรับหั้นล่ะ เพิ่นอยู่บ่อยว่า
โอ้ย
อั่น
เอามาลุ้นกันสิเป็นไง พูดน่ะพูดน่ะอุ้ยเสียงมันแหม แตกสวดๆอยู่เอา มาลุ้นกัน เขาพี่น้อง เขาสุบาทนั่นล่ะเรื่องเขานะนับสิเขาน้อยเขาหลายแค่นั้นล่ะพี่น้องบู๊เป็น10ครับ เอา นี่ครับ สะดุ้งเพิ่นเขาว่าเฮ้ยสร้างบนถือกันบ่
ถือแต่ว่าบ่ค่อยพก พกอยู่ดอกมั้ง ก็กำลังถือ แต่ตรงเนี้ยถือเบิดมื้อ
พุ่นแม่นในป่าพุ่นไผหมุนเขาไปยกได้คือสิคักแท้คือ
หก
มันหกเนาะ มาถางออกดีๆนี่ก็จะยก
แม่น
นี่
อันนี้ก็ทางเงิน
โอ้ ยกแล้วพี่น้องยกแล้ว อุ้ยโดดโดดโดดครับพี่น้องโดดโดดโดด อุ้ยเต็มเต็ม โอ้เขาดีครับ เขาดีขนาดแต่ละจังหวะครับ เอา เทิงห่วงเทิงอันนี้ พูดนะ ส่วนมากจะเป็นปลา ขาวครับพี่น้อง ปลาขาวปลาขาวคุยล่ามปลาขาว
อืม
กุ้ม นะครับ ปลาขาวสอย เอา อุ้ยโดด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  อุ้ยเขาสุบัติ อุ้ยในป่าเนี่ย
มาผู้เดียวบ่ครับ
มาผู้เดียวเน้นๆเลย อุ้ยโดดแล้ว โดดไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โดดโดดโดด
อุ้ยก่อ
เอาของเลยพี่น้องมาเลย
อย่างเดียว
ติดนิดนึงติดนิดนึงก็กับเขาก็แหละครับ โอ้ยเจ้า โอ้บนมันแล่นน้ำขังฟัง แล่นคักแล่นเนี่ย โอ้เป็นเปลี่ยนเราแห่เมื่อวานก็ที่ถือดี น้ำหน่อยๆเองสิ <laughs> อื้อโดดโดดนะ อุ้ยเข้าแต่ละจังหวะครับพี่น้อง เอาสุดยอดครับ บาทละเป็น10
อืม คือก่อแบบ สะดุ้งน้อย
คนติงอ่ะ คนติงนี่สวดอยู่นี่ขอไป พูดอ่ะเอ้ย แต่ก็ซุ่มมาสักเด้
แม่นให้หลายดิ
<laughs> เออซุ่มมาสัก โดดแล้วโดดแล้วพี่น้องโดดดุงเด้งดุงเด้งดุงเด้ง ดุงเด้งดุงเด้งโอ้ย เอา สุดยอดเลย เก่าเก่าครับพี่น้อง อึ๊บ โดด เข้าสู่บาทนะพี่น้อง บาท 3 บาท 4 บาท 5 บาท 10 ครับ นี่ครับ ป๊าดโธ่ โอ้ หยอกกันอยู่ในป่า พี่น้องได้ยินบ่ครับผม หยอกกันในป่า นี่ครับ พามาเบิ่ง พามาเบิ่งครับพี่น้อง พามาเบิ่ง โอ้ย เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งเอา เบิ่งเอา พู้นละครับผม ป๊าดโธ่ สุดยอดอีหลีป่า ครับ พู้นน่ะ เกี่ยวกันอยู่ในป่าครับพี่น้อง สุดยอดอีหลี เอ้า มาเบิ่งอีกจังหวะหนึ่งครับพี่น้อง เขาบ่ เขาสู่บาทครับ โอ้ย แต่ละจังหวะครับผม นี่นะครับ หมานขนาดครับผม ยกยอห้วยปรากฏครับมื้อนี้ครับผม ทางอำเภอสังคมครับ จังหวัดอุดรธานีพี่น้อง ฝากสิกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ เข้ามาเบิ่งแล้วนะครับ บรรยากาศครับ หาอยู่หากินครับ นี่อยู่ในป่าไผ่อะพี่น้อง ปลาก็ได้มันสะออนครับ มีซุ่มมาสักเอานี่คือสิคักนี่ บ่แม่นมีเฉพาะเวิ้งนี่เด้พี่น้อง มีทุกหม่องที่มันเป็นป่านะครับ นี่ครับ ในหั้นนะครับ ยุ่มๆ ยุ่มๆ อยู่นะครับผม อาจจะบ่เห็นชัดปานใดนะ มันมืดแน่แล้วครับผม นี่ครับ เป็นเวิ้ง เป็นเวิ้งอยู่ครับผม โอ้ สุดยอด สุดยอดเนาะ บรรยากาศครับ โดดแล้ว โดดแล้ว โดด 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 นี่นะครับ ถืกจังซี่ละ